นี่น้องมาร่วมงานค่ะของกินริมน้ำ
ครับผม ครับผมก็วันนี้มาเป็นเหมือนเป็นนักแสดงนะครับที่จะสามารถช่วยกระจายข่าว
อ่า
เรื่องงานงานนี้ครับผมเป็นงานของกินริมน้ำนะครับ Floating Market นะครับจัดที่มาบุญครองครับผมก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมคิดว่ามันเป็นการเหมือนแบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับก็เป็นการรวบรวมของกินที่อร่อยมากๆเจ้าดังๆนะครับแบบทั่วเมืองไทยเลยมารวมกันอยู่ที่นี่ที่มาบุญครองครับผมก็จัดถึงวันที่ 29 นะครับพฤษภาคมก็อยากให้ทุกคนมาเหมือนแบบ มาหาของกินอร่อยๆด้วยกันมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม
เรียกว่าสายกินนี่คือเต็มที่ได้เลยไหมคะ
ผมว่าสายกิน happy แน่นอนคือสายกินน้อยคุมอาหารเห็นยังรู้สึกว่าอดใจจะไม่ไหวเลยครับ
อ่าฮะแต่มันก็ไม่ได้มีอาหารแบบนั้นอย่างมันมีทางอาหาร healthy ก็มีเหมือนกันด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีแบบผลไม้มีขนมไทยนะครับผมแล้วก็มีเหมือนเป็นของดังจากภาคต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็มารวมกันอยู่ที่นี่ด้วยครับ
แล้วว่าของกินยากก็มาลงมาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับก็ถ้าเกิดช่วงนี้ใครอยู่แต่กรุงเทพ
อ่า
แต่ว่ามีของกินจากจังหวัดต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินอ่ะก็เดินทางมาที่มาบุญครองได้นะครับผม
ถือว่าเป็นที่ปลดปล่อยได้นะสำหรับบางคนแบบอ่ะพี่เชิดเอาว่าเอาอาหารเข้าไปบำรุง
อ่า ใช่ครับคือถือว่าเป็นวันปลดปล่อยหรือว่า cheat day สำหรับสายออกกำลังกายก็สามารถเลือกที่จะมา cheat day ที่นี่ได้ครับ
อ่ะให้นัดฝากนิดนึงดีกว่าเนาะสำหรับถ้าใครสนใจหรือยังไงเนาะ
โอเคได้ครับก็ฝากงานนะครับผมของกินริมน้ำนะครับผม Floating Market นะครับจัดที่มาบุญครองนะครับก็มาได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับไปจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง มีแต่ของกินอร่อยๆเต็มงานเต็มชั้น G ที่นี่เลยครับมาบุญครองครับ
อ่าฮะล่าสุดกับหุ่นทุกคนดูแตกตื่นตื่นเต้นรวมถึงพี่ด้วยยังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ
ทุกคนบอกสับมากเออซูมแล้วซูมอีกอะไรอย่างเงี้ย
คุณนะครับ อ๋อครับ ซูมข้างบนหรือว่า
<laughs> ข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อซูมข้างบนก็ฟิตหุ่นครับคือผมตั้งใจว่าภายในปีนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจก่อนนะปลายปีอยากที่จะฟิตหุ่นจนไปประกวดได้ครับผมอยากประกวดเป็นพวกแบบ
เออ
fitness model อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะไปประกวดเวทีต่างชาติก็คือแบบประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยครับก็อันนี้คือความตั้งใจเล็งไว้ก็เลยรู้สึกว่าเราฟิตหุ่นมาประมาณหนึ่งแล้วเราก็ถือว่าเราซ้อมถอดเสื้อ ซ้อม pose ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยละกันใส่
ซ้อมโชว์
ซ้อมโชว์
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า
<laughs> เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแบบว่าเหมือนต้องมาแบบเพาะกายแบบอะไรอย่าง
อ๋อครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็พอหุ่นมันเริ่มเหมือนแบบเริ่มสวยงามเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือผมอาจจะมีคำหนึ่งในหัวที่ท่องไว้ตลอดคือคำว่าขาดลอยครับคือหมายความว่าถ้าเราจะทำอะไรอ่ะเราต้องขาดลอยคือถ้าเราจะฟิตหุ่นให้สวยเราต้องสวยขาดลอยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบทุ่มเทมากแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบการตั้งเป้าหมายเพื่อให้คำว่าขาดลอยมันสำเร็จอ่ะก็เลยรู้สึกตัวเองว่าเราต้องตั้งเป้าให้มันยากเอาไว้ก่อน
มันกฎระเบียบของเรามันเยอะขึ้นไหมในการดูแลแต่ละขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผมก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะมาสักพักแล้วคือเราเข้มงวดมาประมาณหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความเข้มข้นของการซ้อมแล้วก็ให้รู้ว่าช่วงไหนอย่างช่วงที่ผมจะถ่ายรูปเงี้ยเราก็เรียนรู้ว่าการ diet ก่อนถ่ายรูปเนี่ยเป็นแบบไหนเผื่อถ้าอนาคตเราประกวดเราจะต้องรู้ว่าเรา diet ก่อนประกวดหรือขึ้นเวทีจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้เป้าคือว่าการแข่งเพื่อการแข่งขันเลยใช่ไหมคะหลังจากนี้
ใช่ครับ คือถ้าเรื่องดูแลรูปร่างเนี่ยคือหลักๆแล้วอยากที่จะไปแข่งให้ได้ครับ แต่ว่าเรื่องที่แบบสมมติถ้าเป็นเรื่ององค์ความรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสอนแล้ว คือผมพยายามพัฒนาคู่กันทั้งความรู้แล้วก็การเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือจะมาแบบมาเอาดีทางเส้นทางนี้เลยไหมคะทั้งดูแลตัวเองแล้วให้ความรู้อะไรไปด้วย
ใช่ครับก็คือหลักๆตอนนี้ตั้งใจว่าจะมาเอาดีด้านออกกำลังกายด้านเป็นครูสอนออกกำลังกายแล้วก็การเป็นตัวอย่างคือเขาบอกว่าถ้าคนเป็นครูเนี่ยทำในสิ่งที่เหมือนแบบเหมือนทำให้ดูอะครับว่าใครๆก็ทำได้นะเราไม่ได้สอนอย่างเดียวแต่เราทำให้ดูอย่างเงี้ยลูกศิษย์เราก็จะได้มีกำลังใจหรือใครก็ตามที่แบบดู IG เราอยู่อะแล้วเขาอยากที่จะฟิตหุ่นหรือเขาอยากที่จะประกวดแล้วเขาเคยมีความคิดว่าแบบเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้อะเขาจะได้เห็นว่าแบบเราที่เคยมาจากผอมมากจนวันนี้เรายังมาได้ขนาดนี้เขาก็ทำได้เหมือนกัน
กี่ปีคะนัทกว่าจะได้ขนาดนั้น
ก็คือมาถึงตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าๆแล้วครับที่แบบที่ฟิตหุ่นคุมอาหารจริงจังครับ
อย่างถ้าแบบในเรื่องของประกวดอะค่ะนัทมองว่ามันจะต้องไปกว่านี้อีกไหมคะหมายถึงว่าเรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็คือตอนเนี้ยถามว่าหุ่นผมเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนเวทีอย่างสง่าผ่าเผยได้มันน่าจะต้องแบบพัฒนาไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแบบ
นี่ยังไม่ได้อีกเหรอ
ใช่ครับ
นี่คือมันยังจะต้องกว่านี้อีกใช่เหรอ
อย่างผมเนี่ยผมแบบผมยังติดเรื่อง lower body ครับก้นกับขาเนี่ยมันยังมี
เออ
muscle ไม่ได้เยอะมากส่วน upper body เนี่ยจริงๆก็หลังตอนนี้พอได้แล้วแต่ว่าข้างหน้ากับหัวไหล่อะไรเงี้ยก็ต้องพัฒนาอีกก็คือโดยรวมก็คือเหมือนยังต้องไปอีก
อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันบึ้กไปกว่านี้กับในเรื่องของการทำงานมันพอดีกันใช่ไหมคะ
เออมันกระทบในการทำงานถ่ายละครอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อก็เหมือนเราตั้งใจว่าเราจะประกวดหรือว่าเอาดีในแง่แบบเหมือนหุ่นเขาเรียกว่าหุ่นจำพวก sport model อะครับ
อะค่ะ
มันก็จะเป็น
มัน เป็นประเทศใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีประเภทแบบ sport model หรือว่า body build คือถ้า body build เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวแบบใหญ่มากแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะไปในทางโมเดลมากกว่า
อืม
คือแบบมา
ก็เป็นประเภท
สายนี้
แล้วก็คืองานก็คืออาจจะแบบว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าไง
อ๋องานเหรอครับงานก็ถ้าเกิดช่วงที่ประกวดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องล็อกคิวเพื่อทุ่มเท
ก็ต้องเบรก อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมค่อนข้างล็อกคิวมาด้านออกกำลังกายเยอะนะงานในวงการก็แบบเหมือนจะมีการกรองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะ
แต่ทีเนี้ยมันพอมันมีผลดีว่าเออเราได้แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ก็จะแบบเหมือน
ไปทางลบอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ direct อะไรมาแปลกๆอะไรถึงเราไหม
Direct แปลกๆอะครับก็มี <laughs> อ๋อก็จะมีเหมือนแบบคือแบบ
พอเรา ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คือแต่คือส่วนมากก็จะไม่ได้ตอบไม่ได้โต้ตอบนะครับเขาก็จะมีแบบคุยมาในแง่เหมือนแบบ sexual หน่อยอะไรเงี้ยก็มีบ้างทั้งชายและหญิง
แอบตกใจไหมคะ
<laughs> ตกใจไหมผมว่าผมเริ่มชินแล้ว
ชินละ
ผมเริ่มชินแล้วครับ
มาบ่อยๆ
ก็ไม่ได้เชิญชวนนะครับไม่ได้เชิญชวนให้มาบ่อยๆแต่ว่าพอเริ่มเห็นบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็เราก็รับฟังไว้ว่าเขามีมุมมองแบบนี้แล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คืออ่าน
สิ่งที่แอบกลัวไหม
แต่ว่า
คือได้เห็นครับได้เห็นครับแต่ว่าเราไม่โต้ตอบ ใช่ครับบางคนก็คือตอนนี้เปิด train ออนไลน์อย่างเงี้ยครับบางคนเหมือนเขา DM ใน IG แล้วเราไม่สนใจอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็ <laughs> add LINE Official
เพื่อที่จะมาสมัครเรียนกับเรา
เพื่อที่จะมาพูดคำนั้นกับเรา
เอา
อุ้ย
อะไรเงี้ยครับก็ใน LINE Official จะมีแอดมินดูแลเงี้ยแอดมินก็จะแคปมาบอกว่า
อย่างนี้นะ
เอาไงดีครับอะไรเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรไม่มีอะไร
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบคุกคามถึงกับตัวแบบจู่โจมอะไรอย่างงี้
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีครับส่วนมากเป็นคำพิมพ์ที่พิมพ์เฉยๆ
จริงๆแอบกลัวไหมคะตอนนี้
ก็ไม่ได้กลัวนะครับคือแบบคือไม่ใช่คำว่ากลัวแต่ว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเรานำเสนอคือภาพเราที่นำเสนอออกไป มันก็มีสิทธิ์แหละที่จะแบบถูกมองหรือว่านำไปพูดแบบนี้เราก็เหมือนเราก็ยอมรับไปแล้วประมาณหนึ่งอะแต่ว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราตั้งใจนำเสนอในแง่ของ healthy แล้วแบบความสวยงามของหุ่นของ body ในอีกมุมหนึ่งมากกว่า
เป้าหลังจากนี้ของนัทคืออะไร
เป้า
ตั้งเป้าไว้ไง
โอเคถ้าพูดถึงแบบเป้าหมายในการฟิตหุ่นเป้าหมายในการฟิตหุ่นของตัวเองอ่ะก็คือผมอย่างที่บอกคือผมอยากพัฒนาหุ่นตัวเองแบบทางร่างกายครับจนไปถึงขั้นที่สามารถแบบประกวดเวทีต่างชาติได้ในโหมดของพวก sport model ครับแล้วก็คือจะพูดถึง คืออันนี้เป็นเรื่องแบบอาจจะวัดกันยากแต่ว่าอยากให้คนอ่ะเวลาถ้าเขาเหมือนแบบมีคนยื่นไมค์ถามเขาหรือถามเขาว่าแบบคิดว่าแบบนักแสดงผู้ชายคนไหนหุ่นดีที่สุดหรือว่าอยากเห็นใครเป็นไอดอลอะผมอยากให้ชื่อผมอะติดอยู่ในโผเขาแบบ
เออ
top 3 อะไรเงี้ยอันนี้เป็นความฝันอยากให้เขาแบบเห็นเราเป็นไอดอล
ต้องไปเพิ่มน้ำหนักไหม
อ่า
อะไรนะครับ
ต้องไปเพิ่มน้ำหนักอีกไหมเขาบอก
ต้องเพิ่มน้ำหนักครับตอนนี้หนัก65แต่ว่าคิดว่าอยากให้ไปถึง70อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นเป้าหมายด้านอื่นเนี่ยก็คือคิดว่าหลังจากนี้จะเอาดีด้านออกกำลังกายแบบทางด้านที่เป็นครูด้วยคือตั้งใจว่าจะเอาดีแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยครับก็ มันถึงเวลาแล้วว่าผมก็ไปเรียนมาไปสอบมาอะไรเงี้ยครับผม
อะไรที่ทำให้เราหลงใหลขนาด
อะไรที่ทำให้เราหลงใหลขนาดนี้ครับเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอะ มีเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเองแบบฉายแสงออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราตั้งใจทำอะไรหลายๆอย่าง จนกระทั่งคือผมเป็นคนตั้งใจทำทุกอย่างเลยครับไม่ว่าอะไรมันจะเข้ามาในชีวิตอะรวมถึงการออกกำลังกายแล้วทีนี้พอเราทำเรื่องออกกำลังกายแล้วจนเหมือนแบบ ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแล้วตัวเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วคนที่เฝ้ามองเราอะครับผมรู้สึกว่าเขาเฝ้ามองเราด้วยการเห็นเป็นตัวอย่างและเป็น idol เงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดที่เราอะทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยที่เหลือก็แค่เอาความตั้งใจที่เป็นนิสัยอะใส่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ทำต่อไปยาวๆเงี้ยครับ
ก็คือจากนี้แผ่วไม่ได้แล้ว
อะไรนะครับ
จากนี้แผ่วไม่ได้แล้ว
ไม่แผ่วไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ออกไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แผ่วแผ่วแบบแผ่วไม่
ใช่
แผ่วแผ่วแผ่ว
ได้แล้วหุ่น
อ๋อแผ่วแผ่วไม่ได้แล้ว
ต้องหนักกว่าเดิม
ใช่ครับแผ่วไม่ได้แล้วครับ
<chuckles> เรียกว่า
ล่าสุดนี้ยิ่งแผ่วไม่ได้แล้วครับ
<chuckles> เรียกว่าเราเป็นไอคอนของ คนออกกำลังกายเลยงี้ไหมสำหรับเราคิดเป็นอย่างนั้นไหมว่าเรา
ก็คืออยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นคือล่าสุดอะที่ผมเปิดรับสมัครนักเรียนมา train กับผมเนี่ยครับก็ผมดีใจมากแบบมีหลายคนมากเลยครับที่เขาแบบบอกว่าเวลาถ้าเขาไปก่อนที่เขาจะมาเจอเราแล้วเรามา train กับเราอะเขาไปที่ยิมแล้วเขาเอารูปผมแบบเปิดให้เทรนเนอร์ดูว่าแบบ
ฉันเอาแบบนี้
อยากหุ่นแบบนี้อะไรเงี้ยโหแบบชื่นใจ
ก็ใกล้ความฝันแบบที่เมื่อกี้นัดบอกนี่ว่าแบบ
ใช่ครับมันคือแบบมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเป๊ะกว่านี้ได้ก็ยิ่ง perfect เลยครับ
พอเรามาเอาดีด้านนี้แล้วงานในวงการเราจะ fade ลงไหมคะหรือว่า
อ๋อ ก็ถ้าถามว่าจะ fade ลงไหมผมคิดว่ามันถูกหั่นเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะออกกำลังกายเต็มที่แล้วมาสอนมาเรียนเต็มที่เรื่องนี้ครับเราให้100%เราอยู่กับวงการบันเทิงแต่ว่าตอนเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นกึ่งๆ50-50แล้ว มันมี50%ที่เกิดขึ้นใหม่เป็นเรื่องออกกำลังกายแล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย50%เนี้ยมันจะค่อยๆพัฒนาทีนี้ก็เราก็ manage เวลาแล้วเราก็สามารถที่จะกรองงานได้มากขึ้น ว่างานในวงการเนี่ยงานไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไปด้วยกันกับ
เพื่อนที่เป็นเทรนเนอร์เอง
character เราได้แล้วเราก็ลุยต่ออะไรเงี้ยครับ
เกี่ยวกับช่วงในช่วงก่อนหน้านี้ที่งานมันอาจจะแบบซาซาลงด้วยไหมคะแบบเราจะหันมาทางนี้จะดีกว่า
อ๋อมีส่วนเลยครับคือตอนที่ ทุกคนคงเคยทุกคนเจอแล้วช่วงโควิดนะครับ งานจ้างเอยหรือว่าละครที่ต้องหยุดถ่ายเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาคิดทบทวนกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะอะไรต่อไปดีคือเราคิดแค่ว่าสมมติถ้าสิ่งเนี้ยมันอยู่กับเราไปชั่วชีวิตล่ะ สมมติโลกเนี้ยมันอยู่ไปเลยอะขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรดีแล้วเราก็มองดูว่าเรารักอะไรมากที่สุดผมก็ให้คำตอบตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้เราเจอว่าเรารักการออกกำลังกายรักการปั้นหุ่น ผมก็เลยลองไปเรียน พอทีนี้พอไปเรียนปุ๊บมันก็เลยยิ่งชอบก็เลยถ้าตอบคำถามก็คือใช่เลยครับช่วงที่ทำให้เราผ่อนจากงานในวงการบันเทิงมันให้เราแบบสำรวจตัวเองมากขึ้นแล้วมันเจอถนนอีกเส้นหนึ่งที่เราเดินบนเส้นนั้นแล้วเราก็มีความสุขมากเหมือนกันครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทิ้งวงการไปเลยแต่เวทงานเอา
อาใช่ครับเราก็จะ weight งานดูว่าเราสามารถจัดการเวลาได้ขนาดไหนแล้วก็อาจจะต้องดูว่าธุรกิจใหม่ที่ผมเปิดเรื่องคอร์สออกกำลังเนี่ยมีแบบมีเขาเรียกว่ามีนักเรียนมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็จะจัดสรรเวลาอีกทีหนึ่ง
กลัวเรื่องความเสี่ยงไหมคะเพราะว่าอย่างตอนโควิดมันก็เคยเจอแบบยิมปิดมาแล้วหลายเดือนมาก
อ๋อครับ
กลัวเรื่องความเสี่ยงตรงนั้นไหมคะ
ก็เรื่องความเสี่ยงถ้าพูดถึงธุรกิจ เครื่องคอร์สออกกำลังเนี่ยมันผมคิดว่าเราก็รับมือโดยการที่ปรับมันเป็นออนไลน์เสียส่วนมากครับคือของผมเนี่ย ในอนาคตคิดว่าน่าจะได้เปิดยิมหรือเปิดสตูดิโอเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้เป็นการจัดโปรแกรมออนไลน์ให้กับนักเรียนครับ
อา
ก็เลยถ้าเป็นออนไลน์ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะมีนัดเหมือนแบบนักเรียนมาเจอเป็นครั้งคราวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนัดเป็นแค่เวิร์กช็อป1วันให้เขาเคลื่อนไหวตัวให้ถูกต้องก่อนเพราะหลังจากนี้พอเขาได้ออกโปรแกรมของผมส่งไปเขาจะได้ไม่เจ็บเดี๋ยวเขาไปเคลื่อนไหวผิดแล้วเขาจะเจ็บอะไรเงี้ย
อะฮะแต่ถ้าเกิดจะเปิดยิมเองมันก็ใช้เงินเยอะนะ
อ๋อใช่ครับก็เก็บเงิน <laughs> คือก็ตอนนี้ก็คือทำงานเก็บเงินนะครับแต่ว่าความฝันนะครับอยากมีสตูดิโอออกกำลังกายเป็นของตัวเองมากๆอืม
อา
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
เดี๋ยว insert ก่อนนะ